สายทุเรียนไม่ควรพลาดจริงๆนะคะเพราะว่าวันนี้จะพาไปตะลุยสวนทุเรียนแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกที่เจ้าของสวนที่นี่ค่ะเน้นปลูกทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแลล่าสุดคุณผู้ชมคะเขาเน้นคัดเลือกผลผลิตเกรดพรีเมียมขายลูกละ หนึ่งพัน บาทพร้อมบริการฟรีส่งถึงบ้านด้วยค่ะ มาแล้วนะคะคนที่ชอบทุเรียนแนะนำมาเลยปักหมุดมาเลยค่ะที่นี่สวนหลงรักไทยบ้านสำต้องตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ตอนนี้นะคะก็ได้เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินกินทุเรียนจากสวนสายพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแลมากกว่า สี่ร้อย ต้นเราไปเจอนายวันชัยเป็นเจ้าของสวนเล่าให้ฟังนะคะว่าปลูกทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแลเนี่ยมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะส่วนสาเหตุที่นำสายพันธุ์มาปลูกที่เนี่ยสายพันธุ์ที่ว่าไปมาปลูกที่เนี่ยก็เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแลแล้วก็ปลูกอยู่บนภูเขาเหมือนกันค่ะสภาพอากาศก็ใกล้เคียงกันทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันด้วย ส่วนที่เห็นใช้ไม้ค้ำยันตามต้นนี้นะคะก็เพราะว่า
ได้ลูกแล้วเหรอ
ปีนี้คุณผู้ชม ทำไมเขาต้องใช้ไม้มาค้ำด้วยเพราะว่าทุเรียนดกมากๆเลยและเป็นการป้องกันไม่ให้ทุเรียนเนี่ยร่วงหล่นจนได้รับความเสียหายจากกระแสลมพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนที่เห็นว่าทุเรียนผลเล็กนี่นะคะก็เนื่องมาจากสภาพอากาศแล้งแล้วก็ร้อนในปีนี้นะคะทำให้ลูกทุเรียนเนี่ยพัฒนาได้ไม่ดีพอ
ต้นนี้กี่ปีฮะ ต้นมาเป็นเป็นต้นตอพื้นเมืองครับ
ลูกจึงเล็กแต่คุณผู้ชมแต่มีรสชาติหวานมากเป็นพิเศษนะ
ต้นตอพื้นเมืองแล้วเอากิ่งทำกิ่งมาปัก ตอพื้นเมืองนี่อายุเป็นสิบปีแล้วจะ
สวนหลงรักไทยนี้นะคะเขาเปิดขายทุเรียนหน้าสวนนะมาดูราคากันสักหน่อยราคาเริ่มต้นกิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะส่วนบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะเขาขายกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทตรงนี้เนี่ยไม่คิดค่าขนส่งเพิ่มค่ะ นอกจากนี้ยังได้บอกไปแล้วคุณผู้ชมค่ะก็คือเขาได้คัดเกรดทุเรียนลูกสวยๆขายเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมเขาขายลูกละ หนึ่งพัน บาทนะคะน้ำหนักเนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะถ้าเป็นลูกละพันเนี่ยจะส่งให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะด้วยกล่องกระดาษที่สั่งผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะเลยนะแต่แต่แต่ต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะเพราะว่าเกรดพรีเมียมคุณผู้ชมค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลงลับแลลูกมันจะใหญ่กว่าลินลับแลเนี่ยมันจะมีจำกัดดังนั้นเนี่ยก็ต้องออเดอร์ล่วงหน้ากันสักหน่อยนะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะอยากจะลิ้มลองทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแลจากสวนหลงรักไทยก็เดินทางไปได้เลยนะคะพิกัดอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะหรือสามารถสั่งจองผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะผ่านทางแพลตฟอร์ม Online ต่างๆนะคะคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าสวนหลงรักไทยนะอ่ะง่ายๆทาง Facebook แหละคุณผู้ชมลอง search ไปเลยสวนหลงรักไทยเนี่ยนะที่นี่เขามีบริการส่งให้ถึงบ้านด้วยจ้านี่แกะเข้ามาแล้วนะผลสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ